All New Yamaha NMAX Tech Max ตัวนี้สุดจัดประหลัดบอก ขนาดประหลัดลาออกยังกลับต้องกลับมาบอกว่าเฮ้ยสุดจริง เดี๋ยวสุดยังไงไปดูกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว ThaiRacing ครับวันนี้เรามากันที่สนามแก่งกระจานเซอร์กิตแน่นอนที่สุดวันนี้เรามากับการเปิดตัวและทดสอบกับเจ้า All New Yamaha NMAX Tech Max นะฮะต้องบอกว่ามี 2 รุ่นและที่น่าสนใจคือเทคโนโลยีที่เอามาใส่ ต้องบอกเลยว่าขับขี่สนุกขึ้นแน่นอน รวมถึงเทคโนโลยีที่เข้ามาอยู่ใหม่ๆคำว่า All New มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามกัน และที่สำคัญวันนี้แน่นอนที่สุดฮะเรามีโอกาสที่จะได้ทำการทดสอบขับกันแบบในสนามแก่งกระจานเซอร์กิตซัดกันแบบเต็มๆ ที่สำคัญผมบอกเลยว่ามีอีกหนึ่งสิ่งที่ผมอยากลองมากคือ Tech Max นะฮะเป็นยังไงเดี๋ยวเราต้องตามไปดูกันที่สำคัญบอกอีกสำคัญเยอะมาก กลับมาด้วยคำว่า The Max Prime Booster นะ เป็นอะไรที่ต้องติดตามมาให้ดีเลยทีเดียว สิ่งที่สำคัญที่สุดของการที่มาวันนี้ก็คือเราจะมาได้เห็นก่อนใครของชาวบ้านกันเลยทีเดียวกับเจ้า All New Yamaha NMAX Tech Max ตัวนี้สุดจัดประหลัดบอก ขนาดประหลัดลาออกยังกลับต้องกลับมาบอกว่าเฮ้ยสุดจริง เดี๋ยวสุดยังไงไปดูกันครับ
ฮัลโหล นี่
ตอนนี้ถึงเวลาไปลอง All New Yamaha NMAX Tech Max นะฮะ ที่มีเกียร์ shift
ใช่ครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาว่าจะใช้
ตอนนี้มันยังมี shift นะ ให้กด shift
ตัวนี้จะเป็นตัว shift ก็คือระบบวัน
ซึ่งข้างหน้าก็จะเป็นตัวนี้ ปรับ shift
ขึ้นปึ้งเพื่อเร่งรอบให้ boost ออกไป แต่ถ้าเราจะให้มัน อันนี้เป็นปุ่ม shift สำหรับปรับโหมดนะครับน้าแมนที่นิ้วชี้
อ่าฮะ ครับ ครับ
เหมือนมันจะเป็นคล้ายๆนี่ครับ
อ่าฮะ
โอเคครับ
accept
อันนี้จะอยู่ที่โหมด S นะครับแล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนเป็น
ครับ
T หรือ S ได้ตลอดเวลาด้วยนิ้วชี้ของเรา
โอเคครับ
ครับ อันนี้เป็นตัว shift
ได้ครับ
ไม่ตกแล้วไม่ติดแล้ว
ฉันไม่รู้วันนี้จะร้อนแค่ไหน ฉันไม่รู้พรุ่งนี้จะหนาวแค่ไหน ชีวิตมันชินที่ต้องเดินออกไปให้ได้เจอ ฉันไม่รู้ภูเขาจะสูงแค่ไหน ฉันไม่รู้พายุจะพัดแค่ไหน แต่ไม่เคยกลัวกับหนทางที่เดินไปตามหา ใจสั่งให้เดินไปตาม ไม่ไหวหวั่นวันนี้ถึงเวลา เกิดมาลุยอยู่แล้วไม่เคยจะกลัวอะไร เกิดมาลุยอยู่แล้วหนทางจะไกลเท่าไร เกิดมาลุย
มันไหมครับน้าแมน
โคตรมันเลย มันตอน shift นี่แหละ
ได้บอกโหได้บอกว่ามันตอนคลิป ได้ใช้เยอะเลยไหมครับ
ตอนที่เราจะทำเหมือนกับเรามาเบรกลึกอ่ะเราก็เหมือนกับกดคานเบรกมันเยอะขึ้นอ่ะมันเหมือนมันเบรกได้ลึกกว่าเดิมแล้วสั่งง่ายขึ้น
อ๋อ
สั่งง่ายขึ้น ปกติเราจะรู้สึกว่า automatic มันไม่มี engine brake มันจะทานเบรกไม่ค่อยได้ แต่พอมันมีตัวไอ้ทานเบรกขึ้นมาปั๊บ มันรู้สึกว่ามันเบรกอยู่มากกว่าเดิม แล้วก็มันเข้าไปลึกมากกว่าเดิม ขับสนุกมากกว่าเดิม Yamaha All New NMAX นะฮะก็ต้องเรียกว่าเป็นอะไรที่ใหม่มากๆ กับเจ้า Tech นะฮะ บอกเลยไว้ว่านี่เลยก็คือเจ้า YE CVT แน่นอนที่สุดมันคืออะไร เราต้องบอกเลยก็คืออิเล็กทรอนิกส์เข้ามาช่วยในเรื่องของการที่เราจะเรียกรอบนะฮะการเรียกรอบนี่คือปกติสกูตเตอร์เราต้องเร่งอย่างเดียวเราค่อยๆเปลี่ยนใช่ไหมแต่ตอนนี้เขาสามารถเป็นชุดมอเตอร์เรียกให้จานมันบีบอะพอจานมันบีบเสร็จรอบมาได้เร็ว และที่สำคัญมันเหนือกว่าสกูตเตอร์ปกติตรงนี้ว่ามันมี shift down ง่ายๆ คือเมื่อเราเร่งรอบได้ 4,000 เรากดตึกครั้งที่ 1 มันก็จะทำให้ตัวจานบีบโดยที่ไม่ได้ใช้เม็ดหรืออะไรมารีดนะ แต่เป็นมอเตอร์ที่ดันเข้าไปเพื่อให้มันบีบตัวสายพาน แน่นอนที่สุดบางคนอาจจะสงสัยว่าสายพานเนี่ยมันเป็นยังไงเขาอัปเกรดสายพานมาเรียบร้อยแล้วนะฮะเพราะว่ามันต้องทนหลายอย่างที่จะบอกคือสามารถเรียกรอบตั้งแต่ 4,000 ปึ้งปึ้งปรับมันเป็น boost ขึ้นมาได้ เรียกว่า boost ดีกว่านะ booster ปรับปรับปรับขึ้นมา 3 step และถ้าเรายกคันเร่งแล้วกด shift เหมือนเดิม มันก็จะเป็น trans brake หรือว่า engine brake นั่นเองครับ ก็จะตื้อตื้อตื้อทำให้เราเบรกได้ลึกมากกว่าเดิมที่สำคัญนะกับเจ้า Yamaha All New NMAX นี่บอกเลยว่าสุดจริงๆ กับตัวนี้เลยฮะที่เราเห็นเดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันก่อนดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะ และที่สำคัญที่สุดต้องบอกเลยว่าดีไซน์เขา ปราดเปรียวนะ กับไฟหน้ายิ่งเป็นไฟหน้าตอนนี้ชุดเป็นไฟหน้าเป็น LED หมดแล้วนะครับ ข้างบนข้างล่างเป็น LED ไฟสูงไฟต่ำเพราะฉะนั้น cut off มันค่อนข้างจะดีมากไม่ฟุ้งไม่กระจาย ดีไซน์ค่อนข้างจะสวย และที่สำคัญมาด้วยกับคำว่าจอ TFT นี่ใส่ได้ทั้ง Garmin มี GPS มีY Connect โชว์ทุกอย่างที่เป็นจอสีก็อย่างที่บอกว่า TFT เนี่ยฮะ และที่สำคัญมีจุดชาร์จเป็น Type C แล้วนะฮะ เปลี่ยนเป็น Type C เพราะฉะนั้นรองรับอนาคต แต่ที่สำคัญต้องบอกเลยว่า ตอนที่ผมได้ลองขับนี่ก็ถือว่าสนุกสนาน ดีไซน์เนี่ย ดีไซน์ถือว่าในสไตล์เขายังมีความเป็น NMAX อยู่ แต่ฟังก์ชันที่ให้มาก็คือเรื่องของ ABS หน้าหลังก็คือ ABS คู่นะฮะ ที่ข้างหลังเนี่ย ต้องบอกเลยว่ามาในสไตล์ของ T-Max เพราะฉะนั้นในสิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของ sport scooter เป็นอะไรที่แบบว่าสปอร์ตจัดนี่ฮะ เรามาดูเรื่องของตัวนี้ดีกว่า YECVT มันทำงานโดยจะมีมอเตอร์ตัวหนึ่งที่มาคอยดันจานลูกนี้บีบไม่ต้องใช้แรงเหวี่ยง เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ามันขับขี่ได้สนุกมากขึ้นก็คือเราบิดคันเร่งเรากดที่ shift ตัวนี้ กดที่ shift ตัวนี้ ตึ้ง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 มันได้3 step ถ้าเรายกหรือบิดคันเร่ง ไม่บิดคันเร่งนะ แล้วเรากำเบรกแล้วก็กด shift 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 มันก็3 step เหมือนกัน มันก็จะเป็นเหมือนทานเบรกเหมือน engine brake ครับ ถือว่าขับได้สนุกมากมาย นี่ครับ กับเจ้า YECVT เป็นอะไรที่ถือผมว่าสนุกสนานเลยทีเดียว และหลาย ๆ อย่างในสิ่งที่ผมได้ลองขับนะ ช่วงล่างกระชับขึ้น เราต้องบอกนิดนึง ในความเป็นตัวแปรของเรื่องของโช้คเนี่ย ต้องบอกว่ามันมีเรื่องของน้ำหนักคนขับขี่ด้วย เพราะส่วนใหญ่ยังเป็นค่ากลางของโรงงานที่เขาคำนวณไว้แล้วว่า ค่ากลางในการ support ของน้ำหนักคนโดยเฉลี่ยประมาณกี่กิโล ซึ่งผมใส่ชุดแข่งแล้วก็น้ำหนักตัวเองรวมน่าจะประมาณ 120กว่าโล เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาคือมันจะค่อนข้างหนึบกว่าชาวบ้านพิเศษเพราะว่าอะไรปะเพราะว่ามันหนักตัวผมหนัก แต่ต้องบอกนิดนึงว่าคำว่าหนักเนี่ยปกติถ้าเป็นสกูตเตอร์มันจะมีอาการอืดอืดแต่อย่างที่บอกว่าเรามี YE CVT นะก็ทำให้เราขับขี่ได้ง่ายขึ้น เพราะว่าตอนทางขึ้นเนินเนี่ยปกติถ้าเป็นสกูตเตอร์ปกติเราต้องเร่งอืดขึ้นไปนะแต่ตัวนี้ถ้าเรากด shift ในรอบ 4,000 ไปเนี่ยพอเรากด shift ปั๊บมันก็จะทำให้การรีดหรือว่าเรียกรอบชุดจานเนี่ยมันจะไล่สายพานให้กระชับแล้วเร็วขึ้น เหมือนเรียกรอบแบบเป็น booster เอาตรงนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาคือในความเป็นการขึ้นเนินมันก็ง่ายขึ้นหรือว่าขับอยู่เรียกรอบออกมาเร็วง่ายขึ้น เด็ดจริงฮะกับคำว่า All New Yamaha NMAX Tech Max ตัวนี้บอกว่าสุดจริง ๆ สุดยอดฮะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้ขอตัวไปละ สวัสดีครับเฮ้ยกระเป๋าตังค์สั่นอีกแล้วกู